สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องอืม ใส่เครื่องโม่ พี่น้องเอ้ย
ไปมันก็หานี่ยัง
บ่ได้มีหยังแล้วหมูยอก็บ่ได้ลวกใส่ขี้คร้าน <laughs>
พระกระปริใช่นะลูกมันเชื่อลงมานะ เชื่อนะมันจะหายอย่าเรียนอย่าเรียนอย่าเรียน
กำลังอันตำข้าวปุ้นมาสู่สางกินพี่น้องหากบ่ทันได้พักเบรก บางหินหน่วยน้อยเนาะมันละนานพอ โอ้ย ลงมาเลย มานำพ่อใหญ่อื้อไปขึ้นกำบ่
โอ้ยแขนสิขาด
นั่งลงลูกลงโอ้ยอันน่ะออกอีละแม่เกิบ ลุงตุ้ยมีงานด่วน
เออฮะอีมี อย่าให้มาได้ลูกอย่าให้มาได้เขานะ
ไปล้างมือ เขาก็สิล้าง
โอ้ย
โอ้ย ล้างกันรัวร้อนแม่ถาดน้อยไปใส่ถอกใส่ถาน
หาหน่อยยัง
ถาดน้อยอัน
ตัวแบบใด
สีเขียวอันเด่นมีสองอัน
จากนี้
ถ้าล้นแน่มันอืดเลย เอาว่าสิลวกหมูย่อใส่หักขันขันดังไผ่ ได้บ่ใส่ บ่ได้ตัดอีกได้
อืม
กินแบบมันนะโลด ซิมดูแม่จางแล้วบ่จักเฮาว่าเฮาเฮ็ดเค็มบ่ ยังบ่
พระเจ้าบ่อยากเฮ้ย
ยังบ่แล้วหมู ไอ้กลมมาเปิดเทื่อหนึ่งเลย อันบ่ได้ตัดอีกได้เส้นข้าวปุ้นนะกะ ฮะ มามุนไปขึ้นกำบ่
ตัวหนึ่งก็เด็ก
ถอกใส่อันนั้น
โอ้จางแห้ง สบายดีพี่น้อง
บาเฮาซีมันเค็มพอแห้งแหละมันก็ขึ้นแหละเนาะ
จางแห้ง
มันบ่ทันได้อันขะล้นทางอันนั้น
สบายดีพี่น้อง
น้ำมูกยังสิบหลายตื่มติเฮ้ย
หัว
มันบ่ไหลดอกอ้าย
อะไรจะห้องใครอันนี้น่ะ
จัก <laughs> จักน้ำตาลไผ
เอาเลย โอ้ยเศร้าแหลบไก่น้อยนะ
อืม
ตอแลปะไก่น้อย
<laughs>
หืม
กินเลย ขะล้นใส่กันไหน
โอเค เอ เอออนเอ็นออนเอ็น
เขาเสียงมันเนี่ยนะบ่
เออ
เอาเลยเดียวที่แล้วแล้วแหละ
ขออนุญาตใส่มือพี่น้องเอ้ย
ไหน
ที่จะบ่ได้กิน น้ำกระปุ่นบ่ตัด โอ้ยมันจืดแห้งเลย เออ
มันบ่เค็มบ่ เถอะใส่ปลาแดกบักหลายหนึ่งเลย
แกง
ฮะ
ต้มปลาเค็ม
<laughs> ต้มปลากะเค็ม
ไอ้สิกินเอ็มร้อย ไอ้สิกินเอ็มร้อยนะ
กินกูคน
เขาไปเว้นปากจ้ะ
<laughs> เขาสิเอามันแล้วบ่
โอ้ยเอ็มบ่รอดมาเองกินน้ำแหน่
ป้าเอ้ยกินตำข้าวปุ้น ป้าเอ้ยกินตำข้าวปุ้น บัว บัวแสนซาว
เห็นเนาะ
อ่ะ อันคนละภาคทางกับเอซีลีดาเขา หันเอียด
อืม
มันแคมทางนะบ่
เอ็มบ่รอดมันก็กินน้ำแหน่หมู
มีจิตเลยแต่มีจิต
แม่นบ่จัก แสนซาวแสนหนึ่งก็มีเธอว่ะ
แต่ลายเสียงอยู่เหมือนกัน
นาได้ แสนซาวน่ะ
อืม ก็ต่อบ่
อ้าว
ก็ติดบ่
ต่อเส้นตัวเส้นเธอว่ะ
โตจังได
เฮิงอยู่บ่ เฮิงอยู่บ่
ไม่ก็สิเฮิงเติมหั้นแหล้ว ป้าเอ้ยมาแม่
คิดนะเฮิงเลยไปต่อคุณตา
คักขากได้
เนี่ยมันบ่เจ็บเหรอ เป็นยิ้วก็มันเจ็บบ่กล้า
มานี่มึงจะกินได้บ่วันนี้
ไม่บ่จัก บ่ได้ถามเพิ่นอยากเที่ยวครับ
ไป
มึงเรียน
เฮาอะมามุนไปขึ้นกำเฮาอะ
เฮ้ยลูกมึงหาใคร
เนี่ยมาคือไปยืนน่ะ
ขึ้นไปยืนไกวเซยอยู่ แม่ ชอบแม่ หมอสิยืน ชอบแม่ อ่ะสบายดีปะลุงนะลูก อันนี้นะโยมให้มันไกวบัว
ปวดมันละเก็บไว้เด้อไปขาย
เบิ่งก็คือว่าดีอยู่เนาะ แม่แม่
อยู่บ่รถพอ
แม่แม่
มันเผ็ดมันเผ็ด
มาแม่ไปเอาให้
มันเย็น
ให้น้อยบ่อยากนั่นแหละ
เออ
โอ้
อืม
ย
ยินพอดีเนอะ เป็นไง
อะไรให้เอาไปใส่นะ
มือได้ก็มาสุก
จาง อลีเอ้ย มันอืดล่ะมันจาง
เออบ่เอาไปต่อดิ
อืม
อืมสุดใจนี่
คอยคอยไม่ได้ตัด
เอาแน่
เอาบ่วงตัดเอารถ
อืม จะเป็นนัวอยู่ใช้บาท
คอยลืมตัด
ก็สิอะไรนะได้ร้านอยากนำนี่นะ
จะเป็นนัวอยู่ใช้ว่ามันเข่าเส้นมันเลย
จับดูจับดูหมดไตกูนี่
มันอืดมันบ่ เทน้ำให้
หืมโอ้ยว้าว
เอาเกลือ เกลือมันแตกเลย
<laughs> ให้รสชาติมันออกมาบ่ บ่เอาตัวนี้ป้าเอื้อย
บ่เอาตัวนี้นะบ่มากมักสีแดงนี่
ป้าเอื้อย
อยากกินนะ
พอพอพ่อแม่อย่าให้คนกิน
น้ำเย็น
เป็นวัดวัดอีเละ
โอ้ย
มือยุบเลยนะ
พอใหญ่ราดนี่น้อยแต่อัน
มือมีแต่ปู
บุญกับข้าวปากจะเอง
โอ้ดีละประหยัดน้ำเย็นก็แล้วแต่ก็จะขึ้นไป
เออ
น้ำเย็นยังเอื่อยซื้อมาแล้วคือเมื่อรถ
ใส่เทิง
ต้องคง
ให้กินแล้วมาให้ร้านแน่นะขวดนะ
สองทงผู้อ้าวซื้อมา
เออ
บอกกินมันยังน้อยหนึ่งก่อน
หอนเลยไล่มัน ใครหน่อยมันมันกี่หอดแม่มั้งใครหน่อย
ดีจะไหว
ไหนแล้วแล้วลุงเอก
เฮ้ยนี่
มันกินยาบ่ได้ดิโอ้ยมันแขกยา
เฮ็ดยังต่อบัดนี้
โอ้ยลูกพาเลยไอ้ กินยาเลย
กูกระเบื้องบ่
บ่มีแกะ
กินอีกอืม
ไอ้บาทหนึ่งกินยา
เออมันก็ไข้
ทำ ทำหายาหรือบ่
เลย
อืม
อันนี้นะโก้ยกู
ยา กินได้ทุกอย่าง
เอาโลกพ่อใช้กูก็ออกมา
นี่ว่าแต่บะไก่นะอีหน่อยนะยั่วจนว่า
แต่แล้วเนี่ย
แล้วได้เนาะบัดนี้
พอครับ
กระเทินบ่
บ่มีนี่ก็แค่ได้
เอาโทษนะ
ฮะ
โว้ยยั่วทั้งพ่อทั้งแม่ พอดาออกไปจังกิน
ไอ้แค่พี่น้องเลยไอ้แห่บาทหนึ่งกินยาไหม
อืม
เออกินยา
กูก็มักแนวนั้นเด็กน้อยอันนี้นะเอากูเอาขาหนีไว้
เอาไว้เนาะ
ว่าท่านหนีไก่เนี่ย
เออ
ยามันจะมีไปให้เห็นหมดเลย
เดี๋ยวเอาลูกมึงไปนั่งทางใหม่เลยนะแคท หน้ากับ กับปุ่นฝาเอื้อยมันจะเข้าตานี่
อ่ะมันก็เกินอันป้านะกะ เออป้าเอ้ยเห็ดวันนั่นแหละอันร้านบ่ได้ตัด อืม
อ้าวตรงยางใหญ่นี่
เหลืออยู่สองบาท
เปิด
มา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 ได้
<laughs>
มามาเด้อค่ะ
มันมาดูทางนี้ขาด
หินมาแล้ว
โอ้ย
บัวก็สร้างงุ้มไว้บัว
มาเขาถึงเขานี่แล้ว
หิ หินมาแล้ว
กูกินสลามมึง
อันข้าเจ้าสิทอขี้ฝุ่นสีขาว
เอากินอยู่กับเอาของอีกวะ
<laughs> โดยโดยลูกโดยผู้รถใหญ่ลูกรถใหญ่นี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 ่ นี่นี่ นั่นนั่นนั่นนะ รถใหญ่นะ นั่น
มาเมื่อไหร่ก็น้ำย่อยลงเลย
นั่นนะ
แล้วก็
ไปไหนมาเฮ้ยไปสดขับปุ่น
เอาเกือบร้อยมากกับท่าน
ให้ทอมองเก้าบ่นี่
คือก็ได้เพราะว่ามันตั้งมือทั้งที่
ตำข้าวปุ้นมากินรวมกันพี่น้องแซ่บๆ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนพุ่นยุบแซ่บแห้งไอลี่นะไอลี่นะมันจ้างให้ทองน้ำใส่สันให้รสชาติมันออก พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนขอบบุญขอบคุณถูกกำลังใจขอบบุญขอบคุณสุขุสุคน บ๊ายบาย